ช่วงนี้ผมจะมาสรุปรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ 10 รุ่น ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า จะมีการเปิดตัวกันที่งาน Motor Show 2024 นี้หรือไม่ เริ่มจากรุ่นที่มีคนสอบถามมากที่สุดนั่นก็คือ Honda Stylo 160 ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ว ผมเองก็มีการรายงานข่าวมาอย่างต่อเนื่อง ว่าอาจจะมีการเปิดตัวในเมืองไทยของเรา แต่หลังจากที่ Honda อินโดนีเซียได้เปิดตัว Stylo 160 อย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่า จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่า Honda Stylo 160 นั้น จะไม่มีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ภายในปีนี้อย่างแน่นอนครับ ขณะนี้ก็มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ ว่า Honda จะเปิดตัว Stylo 160 ในงาน Motor Show ที่จะมาถึง สรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่า Stylo 160 นั้น จะยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทย ช่วงปีนี้อย่างแน่นอนครับ รุ่นที่ 2 ที่มีคนสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมา หลังจากที่ Honda พาสื่อมวลชนไปทดลองขับขี่ Forza 750 ที่อิตาลี ทุกคนก็มีความคาดหวังว่า Honda เมืองไทยจะเปิดตัว Forza 750 แต่จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า Forza 750 รุ่นปัจจุบันนี้จะไม่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ถ้าจะมีการนำเข้าจะเป็นโมเดลใหม่ของ Forza 750 ที่อาจจะมีการเปิดตัวกันในช่วงปลายปีนี้ที่งาน EICMA Show 2024 ครับ รุ่นที่ 3 ที่มีคนสอบถามกันเข้ามามากพอสมควรนั่นก็คือ Yamaha Lexi LX 155 ซึ่งมันได้เปิดตัวไปแล้วที่ประเทศอินโดนีเซีย หลายคนก็เลยคิดว่าน่าจะมาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยมีรุ่น Lexi 125 มาแล้ว จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า Yamaha Lexi LX 155 จะยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทยช่วงปีนี้อย่างแน่นอนครับ รุ่นที่ 4 ก็มีคนสอบถามกันเข้ามามากทีเดียว นั่นก็คือ Yamaha NMAX 155 ซึ่งในโลกออนไลน์ก็มีการนำเสนอเรื่องราวของ NMAX 155 รุ่นใหม่ หลายคนก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดตัวที่งาน Motor Show ครั้งนี้หรือเปล่า ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่า Motor Show ครั้งนี้จะยังไม่มีการเปิดตัว NMAX 155 อย่างแน่นอน ส่วนมันจะเปิดตัวช่วงเวลาไหนเมื่อไหร่ หรืออย่างไร ภายในปีนี้หรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ รุ่นที่ 5 ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึงนั่นก็คือ Royal Enfield Shotgun 650 ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในอินเดียในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หลายคนก็เลยคาดหวังว่ามันจะมาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเปิดตัวแน่นอนอยู่แล้ว เพียงแต่ Motor Show 2024 ที่กำลังจะมาถึงนั้น จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า ยังไม่มีการเปิดตัว Shotgun 650 อย่างแน่นอน แต่จะเป็นการเปิดตัวรุ่นฮิมาลายัน 450 ซึ่งล่าสุด Royal Enfield ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอ teaser ให้ได้ทราบไปแล้วว่าจะเป็นการเปิดตัวรุ่นฮิมาลายัน 450 แน่นอนครับ รุ่นที่ 6 และรุ่นที่ 7 ที่มีคนสอบถามกันเข้ามามากพอสมควรนั่นก็คือ CF Moto 450 MT และ 450 SRS โดยเฉพาะรุ่น 450 MT มีคนสอบถามกันเข้ามามากทีเดียวครับว่า จะมีการเปิดตัวกันที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้หรือไม่ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า โดยส่วนตัวของผมแล้วก็มีความชื่นชอบดีไซน์ของ 450 MT ถ้ามีการเปิดตัวเมื่อไหร่ คงต้องขอโอกาสไปทดลองขับขี่ด้วยตัวเอง รวมถึงรุ่น 450 SRS ก็มีรูปโฉมดีไซน์ที่เร้าใจ โดดเด่นด้วยสวิงอาร์มหลังแขนเดี่ยว ทั้งสองรุ่นมีคุณผู้ชมหลายคนเข้าใจว่า จะมีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า CF Moto จะยังไม่มีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ เพราะว่าไม่ได้เข้าร่วมเปิดบูธในงานครั้งนี้แต่อย่างใด คงต้องรอหลังงานมอเตอร์โชว์ครับ อย่างเร็วสุดที่จะมีการเปิดตัวก็อาจจะอยู่ในช่วงกลางปีนี้ และก็ไม่แน่ครับว่า อาจจะมีการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวหลายรุ่น นอกจาก 450 MT แล้ว 450 SRS หรือว่า 450 SR รุ่นธรรมดา ก็อาจจะมีการเปิดตัวพร้อมๆกัน มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ รุ่นที่ 8 ที่ผมเองก็แอบลุ้นการเปิดตัวในเมืองไทย นั่นก็คือ Keeway นโปเลียน 500 ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการรายงานข่าว และนำเสนอข้อมูลของเจ้านโปเลียน 500 ไปแล้ว และกล่าวด้วยความชื่นชมครับว่า ถ้ามีการเปิดตัวในเมืองไทยเมื่อไหร่ ผมจะรีบไปจับจองเป็นคนแรก ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจติดตามข้อมูล และบอกว่าจะไปจองต่อจากผม ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่า มอเตอร์โชว์ครั้งนี้คีเวไม่ได้เข้าร่วมงานแต่อย่างใด แต่จะมีการเปิดตัวในช่วงภายหลัง ซึ่งยังไม่ทราบได้ครับว่าจะเปิดตัวช่วงกลางปีนี้หรือว่าปลายปีนี้เป็นอย่างเร็ว และความจริงก็คือว่าคีเวไม่ได้มีแผนเปิดตัวเพียงแค่รุ่น 2 รุ่น ยังตามมาอีกหลายรุ่นครับ รุ่นที่ 9 Big Scooter ของ GPX หลายคนถามว่าจะเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้หรือเปล่า สรุปเลยครับว่า GPX ไม่ได้ร่วมงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้แต่อย่างใด แต่หลังจบงานไปแล้วอย่างเร็วสุดที่ GPX จะเปิดตัวได้ จะอยู่ในช่วงกลางปีนี้ครับ อดใจรออีกนิดนึง ไม่นานเกินรออย่างแน่นอน และรุ่นที่ 10 Zontes Big Scooter ที่ผมได้มีการรายงานข่าวไปแล้ว ก็มีแฟนคลับจำนวนหนึ่งสนใจ และให้ความชื่นชอบเรื่องของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Zontes จะมาจริงหรือเปล่า ยืนยันครับว่ามาจริงแน่นอน แต่ไม่ได้เข้าร่วมงาน Motor Show ครั้งนี้แต่อย่างใด การเปิดตัวของ Zontes นั้น อย่างเร็วสุดก็คือในช่วงกลางปีนี้แหละครับ ไม่เดือนพฤษภาคมก็เดือนมิถุนายน หรืออย่างช้าก็คือเดือนกรกฎาคม และนี่ก็คือ 10 รถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาในช่วงเวลานี้ ว่าจะมีการเปิดตัวที่งาน Motor Show 2024 หรือไม่ สรุปเลยครับว่าทั้ง 10 รุ่นไม่ได้เปิดตัวในงาน Motor Show ครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ